เทศบาลเมืองตาคลีโดยกองสวัสดิการสังคมได้จัดการประชุมคณะกรรมการชุมชนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของแต่ละกองฝ่ายทั้งที่ดำเนินการแล้วและที่อยู่ในระหว่างดำเนินการให้คณะกรรมการชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม ชุมชนได้รับทราบ และนำกลับไปประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในชุมชนของตนเองได้รับทราบต่อไปการประชุมวันนั้นมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า หกสิบ คน เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองตาคลีได้จัดการประชุมคณะกรรมการชุมชนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีนายพรโชติ สินวิโรจน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธานในการประชุม พร้อมหัวหน้าส่วนราชการของเทศบาลเมืองตาคลี ได้จัดประชุมร่วมกับคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลทั้ง ยี่สิบสาม ชุมชน ในส่วนของเนื้อหาในการประชุมก็จะเป็นเรื่องการรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของแต่ละกองฝ่ายของเทศบาล ให้คณะกรรมการชุมชนได้รับทราบ ซึ่งเรื่องที่จะแจ้งและเสนอให้ที่ประชุมทราบคือเรื่องกำหนดสถานที่หรือบริเวณห้ามบริโภคเครื่องดื่มและแอลกอฮอล์บนทางประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สรุปสาระสำคัญคือห้ามผู้ใดบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนทางในขณะขับขี่หรือในขณะโดยสารอยู่ในรถหรือบนรถ และห้ามผู้ใดขายหรือบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ประกอบกิจการโรงงานตามกฎหมาย และเรื่องการสำรวจความต้องการของเกษตรกรเพื่อขอรับการสนับสนุนสารชีวภาพสำหรับการกำจัดเพลี้ยจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และชี้แจงถึงความคืบหน้าของโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชนหรือเรียกย่อๆว่า เอส เอ็ม แอล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมถึงการขอความร่วมมือคณะกรรมการชุมชนและประชาชนในชุมชนกรอกแบบประเมินความพึงพอใจต่อการพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลตามแผนพัฒนา สาม ปีเพื่อนำข้อมูลมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาท้องถิ่นให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนต่อไป